สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เบลล่ามีเรื่องจะมาแบ่งปันค่ะ เบลล่านะคะเคยน้ำหนักพีคที่สุดเลยนะคะ หกสิบเก้า กิโล เกือบ เจ็ดสิบ กิโลเลยค่ะ มีความกังวลมากนะคะในตอนนั้นในเรื่องของสุขภาพ กลัวโรคที่มากับความอ้วนค่ะ เช่นเบาหวาน ความดัน หลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือด ไขมันในหลอดเลือด ไขมันพอกตับ เรื่องของเรื่องก็คือเบลล่าเนี่ยเป็นคนที่ตัวคนเดียวนะคะ เป็นโสดค่ะ ไม่มีคนเลี้ยงดูนะคะ เจ็บป่วยอะไรไปเนี่ย ถ้าต้องมีการรักษา มันก็ต้องเป็นเรื่องที่ตัวเองต้องจัดการกับตัวเองแน่นอน ไม่มีเงินค่ะ ไม่มีเงินรักษาตัวเองแน่นอน คนอื่นนะคะ พี่น้องเนี่ยเขาก็มีครอบครัวของเขา เขาก็มีภาระกันหมดนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็คงจะต้องดูแลตัวเอง เบลล่าก็เลยตัดสินใจค่ะ ที่เข้าคอร์สนะคะ เข้าโปรแกรมปรับอาหาร ผลลัพธ์ดีเกินคาดค่ะ อย่างที่เห็นเลยเนี่ยนะคะ ผลลัพธ์ดีเกินคาดเลยนะคะ ไขมันในร่างกายก็ลดลงนะคะ กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น น้ำในร่างกายก็เพิ่มขึ้น ระบบเผาผลาญก็ดีขึ้น และที่สำคัญนะคะ สิ่งที่ได้มาเลยเป็นของแถมเลยก็คือรูปร่างดีขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนเนี่ยใส่เสื้อผ้าจากไซส์ S นะคะ เพิ่มไปเป็น L เลยนะคะ แล้วก็ไปเป็น เอ็กซ์ แอล เราก็เริ่มแบบมีปัญหาในเรื่องของการแต่งตัวมากๆ จะออกไปที่ไหนสักครั้งหนึ่งก็โหยหาเสื้อผ้ากันแบบ อื้อหือ ยากมาก เพราะฉะนั้นณวันนี้นะคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยแต่งตัวได้ง่ายขึ้น สวยงามขึ้น สนใจข้อมูลดีๆนะคะ กดติดตาม แฮชแท็ก เบลล่าพาลดไขมันค่ะ